สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิบากกรรมของคนที่เกิดวันจันทร์กัน พร้อมทั้งวิธีแก้ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ดังนั้นใครทำอะไรไว้ ก็ย่อมได้รับผลกรรมนั้น ไม่ว่าจะเป็นการกระทำในชาติที่แล้วหรือชาตินี้ก็ตาม ซึ่งวิบากกรรมของผู้ที่เกิดวันจันทร์ทำให้ท่านต้องพบเจอกับอะไร ไปชมกันครับ พระจันทเทพบุตร หรือวิบากกรรมของผู้ที่เกิดวันจันทร์ กรรมของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับความรัก ที่ติดตัวมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณต้องมาคอยหลบๆซ่อนๆ หรือต้องรอคู่ของคุณบางทีรอจนแก่เฒ่า ก็อาจจะยังไม่เจอก็ได้ สิ่งเหล่านี้คือผลกรรมที่เกี่ยวกับความรัก ที่ส่งผลให้ไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังไว้ คุณลองสังเกตดูก็ได้ครับ ในช่วงเวลาหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่าทำไมเราเกิดมาไม่เห็นมีคู่อย่างคนอื่นเขาเลย หรือบางคนเกิดมา แต่มีคู่ยากเหลือเกิน สาเหตุส่วนหนึ่ง ก็เพราะบุญบารมีของคุณและคู่ของคุณยังไม่เท่ากัน หรือยังไม่เสมอกันนั่นเอง เลยทำให้คุณและคู่ของคุณยังไม่มาเจอกัน ทีนี้มีคำถามต่อไปว่าทำไมบางคนมีคู่แล้วยังต้องคอยหลบๆซ่อนๆ หรือไม่สามารถบอกให้คนอื่นได้รู้ได้ นั่นก็เพราะในอดีตเนี่ย คุณอาจจะเคยทำให้ครอบครัวเสียใจ ปัจจุบันจึงมักต้องพบเจอกับกรรมในเรื่องของความรัก หรืออีกสาเหตุหนึ่งก็คือการที่เวลาคุณทำบุญ คุณนำดอกไม้ไปทำบุญเนี่ย คุณเอาดอกไม้ที่มันมีตำหนิ หรือดอกไม้ที่มันเริ่มเหี่ยวไม่สดไปทำบุญ ทีนี้เรามาดูวิธีแก้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์กัน อย่างแรกเลย คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ในวันเกิด คุณควรนิมนต์พระไปทำบุญที่บ้าน เลี้ยงพระทำบุญ เพื่อให้ครอบครัวของคุณอยู่ร่มเย็นเป็นสุข และหมั่นถวายสังฆทาน สวดอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้อโหสิกรรม และช่วยครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข จะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวทั้งนั้นเลยนะครับ ทีนี้วิธีที่สอง ไปถวายผ้าบังสุกุลให้กับบรรพบุรุษ ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข สาม สวดมนต์ในทุกวันเกิดของตัวเอง ก็คือสวดมนต์ทุกวันจันทร์นั่นแหละครับ สี่ กราบไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ด้วยอาหารคาวหวาน แก่พระภูมิเจ้าที่ขอพรให้ครอบครัวพบเจอ แต่ความร่มเย็นเป็นสุข ทีนี้ สิ่งที่ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ควรจะนำไปทำบุญ ผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ควรหมั่นไปทำบุญเพื่อปรับดวง หมั่นสร้างกุศล ด้วยอะไรก็ตาม ที่เกี่ยวข้องกับน้ำ เช่น การบริจาคเงินสร้างแท้งน้ำ ขุดบ่อน้ำ ปล่อยปลา ไม่ว่าหรือไม่ว่าจะเป็นการบริจาคน้ำดื่ม และที่สำคัญผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ห้ามเลี้ยงสัตว์ ที่คนต้องฆ่า หรือโดนคนกักขังไว้ เช่น ไก่ หมู หรือวัวนั่นเอง ขอบคุณครับ